สวัสดีครับวันนี้เรามาพามาเที่ยวอยุธยานะครับ เมืองเก่านะครับ ตอนนี้เราพามาที่วัดไชยวัฒนารามนะฮะ จังหวัดอยุธยาด้านหลังเป็นวิวของวัดนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไป นั่งคาเฟ่นะฮะที่ติดริมวัดนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับ วันนี้อยุธยานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว
นั่นนะพี่จะเห็น
ที่ ติดวัดนี่ก็จะมีคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยนะครับ เป็นคาเฟ่ติด เห็นวิว ที่วัดเลยนะครับ นี่นะครับ Coffee and Bakery Cafe
เรียกอะไรอะไร
ชาไทย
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 เอา เอา ก็ ชาไทย
ตรงนี้วิวของวัดไชยวัฒนารามนะครับ ที่มองจากคาเฟ่นะครับ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ แต่งชุดไทยแล้วก็ไปถ่ายรูปกันข้างในนะ
เดี๋ยวเราก็ได้นี่ไง
นี้เราสั่ง ชาไทย หนึ่งแก้ว กาแฟหนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็มีขนมเค้ก ที่ ตอนนี้เรามาอยู่ เรือนมยุราคาเฟ่นะครับ ที่เป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่ นะครับ ที่อยู่ติดกับวัดไชยวัฒนารามนะครับ มอง ด้านหน้าก็จะเป็น วัดไชยวัฒนารามนะฮะ นะครับ ถ้ามาเที่ยวอยุธยาก็เชิญมานะ คาเฟ่ ติดวัดเลยนะครับ หน้าวัดอยู่หน้าวัดนะครับ เรือนมยุราคาเฟ่ เดี๋ยว ก่อนที่จะเข้าไปชมในวัดนะครับ ก็ มีจะต้องซื้อตั๋วผ่านเข้าไปนะครับ โอ้คนปฏิบัติ ชมโบราณสถาน งาน
ใส่เป่าลูกซิปอ่ะ
อืม
อย่า
ที่เดียว
นึกว่ามานะ ไม่ได้แล้วกลับบ้านไม่ได้นะ ได้มาดิ อย่าบอกว่ามาเย็นเนี่ย ไม่จะมาเลย เออ เอาทุกอย่างมาหมดเลย
สองคนครับ อายุ อ๋อขอบคุณครับ
ขายขายไม่ถึงเท่าไหร่เลย แปด
นะ
สูงอายุฟรี พี่หยุดเดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้ แล้วยืนบนสะพานแล้วก็เราก็ ตรงนี้เราจะเห็น ตรงกลางก็คือ
กลางปิดรับแสงแดด เป็นโบราณสถานเก่า นะครับ ตรงนี้น่าจะตั้งนั่งร้านน่าจะ มีการซ่อมแซมนะบูรณะ
เอาไปฝากโรงแรมไป สะพายกระเป๋ามันไม่สมกันอะ โรงแรมสะพาย
อันนี้ชื่อว่า
ไป
ไกล
ภาพปูนปั้นเล่าเรื่องพุทธประวัติ
นี่ เนี่ยพี่เนี่ย มันต้องอยู่ตรงไหนนะถึงจะเห็นเนี่ย
I know. It's Sunday.
เนี่ยพี่
Oh, you are Sunday.
เนี่ยเนี่ยต้องให้คนอยู่ตรงนี้ คนอยู่ตรงนี้ แล้วก็หัวหัวกล้องจะต้องอยู่ตรงนี้
เนี่ยพี่ถ้าถ่ายตรงนี้เรายืนตรงนี้
ใช่ปะ
วัดไชยวัฒนาราม เรือนมยุรานะครับ คาเฟ่ที่อยู่ติด วัดชัยวัฒนารามนะครับ มานั่งดูวิวติดวัดเลยนะครับ